สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ Eak naja Sound DIY นะครับ วันนี้จะมารีวิว power นะครับ LXJ นะครับ รุ่น LX-2000 นะครับ เป็น power amp Class D นะครับ สามร้อยห้าสิบ บวก สามร้อยห้าสิบ วัตต์ ที่ แปด โอห์มนะครับ อันนี้จริงหรือไม่จริงหรือเปล่า จริงหรือไม่จริงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเครื่องวัดนะครับ แต่เท่าที่ผม test ฟังก็สามารถฟังได้นะครับ ก็แน่นๆอยู่นะครับ ก็อันนี้ปุ่มสวิตช์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น volume อ่า แอล อาร์ นะครับ ซ้ายขวานะครับ อันนี้เป็น power on นะครับ อันนี้เป็น signal คือสัญญาณนะครับ แล้วก็คลิปครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาต่อโดยใช้แท็บเล็ตนะครับ ต่อบลูทูธกับมิกเซอร์ที่ค่อนข้างจะสกปรกนะครับ ฝุ่นเยอะนะครับ ไม่ค่อยได้เช็ดนะครับ ก็อันนี้ผมต่อเป็นสัญญาณบลูทูธนะครับ ก็คือบลูทูธเชื่อมกับตัวแท็บเล็ตแล้วนะครับ ก็นี้เป็น volume นะครับ ก็คือผมจะบอกว่าอันนี้เป็นเสียงดิบๆนะครับ คือเข้าจากเข้าจาก จากแท็บเล็ตเข้า mix แล้วก็ต่อตรงที่ power เลยนะครับ ก็ไม่ก็ไม่ได้ปรับ เสียง high กับเสียง low นะครับ ก็เป็นเสียงดิบๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำก่อนครับ ก็ นี่เป็น สัญญาณออกนะครับ จากมิกเซอร์นะครับ เข้ามาที่ ด้านหลังของ power amp นะครับ ซ้ายขวานะครับ นี่ขวานี่ซ้ายนะครับ ก็ฝั่งนี้จะเป็น เสียงกลางแหลมนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเบส ก็อันนี้เป็นลำโพงกลางแหลมนะครับ นี่สายก็ค่อนข้างจะยาวหน่อยครับ ขึ้นมานี่ครับ ผมจะใช้แค่ ดอก สี่นิ้วบ้านนะครับ แล้วก็แหลมหนึ่งตัวนะครับ แล้วส่วนอีกข้างนี้จะเป็นเบสนะครับ นี่ผมใช้เศษสายไฟต่อนะครับ ลอง test เสียงเฉยๆนะครับ ก็ต่อเข้ามา ไปเป็นตู้เบส สิบนิ้วนะครับ เบสสิบนิ้วรถยนต์นะครับไว้คู่นะครับ ลงที่ สองโอห์มนะครับ ส่วนเสียงกลางแหลมก็ลงที่สี่โอห์มนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดให้ชมนะครับ ตัวนี้ผมเปิดเพลงมาแล้วนะครับ ก็ปึ๊บเสร็จแล้ว อันนี้ volume นะครับ ผมยังไม่ได้เปิด power นะครับ เปิด power ก่อน นี่ไฟ on ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยที่ข้างซ้ายนะครับ เสียงกลางแหลมนะครับ เปิด power สุดนะครับ แล้วก็เร่ง volume
กักขังบ่นอไว้ดนเติบบ่สั่นว่าบ่ สิมาจ้าเว้า
นี่เร่งประมาณสิบโมงเช้านะครับ
ว่านกเจ้าสิบินเจยเจิดนี้หักเขานี่อยู่คนละกำ
อันนี้เป็น volume ของบลูทูธนะครับ
ปาย ป่างอ
ก็คือผมไม่สามารถปรับ
ใบ บ่ควรคู่รจนาน้อง
เสียง high เสียง low ได้นะครับ นี่เปิดสุด
ใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดก
ของบลูทูธนะครับอันนี้เป็น master นะครับ
บ้องปลิวหายไปตามปอง
สิบ สิบนาฬิกานะครับ
ความหักที่เคยได้จากน้องบินไป
เดี๋ยวมาเร่งเบสนะครับ
คือนกเจ้า นำได้ใบบอนยังแน่นอนว่าใจเจ้า บินที่เฮานั้นคิดไปไกล อวดเป็นพญาตาส่องมองไกลว่าสิได้เป็นคู่มันมา ว่านกเจ้าบินใจเจิดนี้หักเขานี่อยู่คนละกำปาย
สังเกตไฟขีบนะครับ จะขึ้นหน่อยเดียวนะครับแต่ว่าไฟ power มันจะแสงจ้าหน่อยนะครับ
ป่างอป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รถจะนาน้องใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็ว่าดกคนใจบ้องปิวหายไม่ตามปองความมักที่เคยได้จากน้องบินไป
เดี๋ยวเราเปิด volume ไปที่เที่ยงตรงนะครับ
คือนกเจ้า หนึ่งผลงานช้าๆอ่ะผลงานเพลงช้าๆซึ้งๆครับ นกเจ้าบินใจเจิดนี้หากเขานี่อยู่คนละกำปาย
อันนี้ผมเปิดในบ้านนะครับ
ที่ข้างอป้าป้าใบ บ่ควรคู่รถจะนาน้องใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจบงปิวหายไม่ตามปองความมักที่เคยได้จากน้องบินไป คือนกเจ้า นกเจ้าบินใจเจิดนี้หักเขาดีอยู่คนละกำไป ที่ข้าบอกป้าบ้าใบ บ่ควรคู่รถจะนาน้อง
เสียงกลางแหลมผมต่อแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวบน
อย่าว่าดอกคนใจบ้องวิวหายไปตามปองความมันที่เคยได้จากน้อง บินไป คือ นกเจ้า
ก็โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปทดสอบเสียงนะครับ Power LXJ นะครับ LX สองพัน นะครับ สามร้อยห้าสิบ วัตต์บวก สามร้อยห้าสิบ วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับ ก็สำหรับผมสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็ โอเคครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ สามารถใช้ได้นะครับขับมา สิบ นิ้ว แปด นิ้ว สิบ นิ้วในบ้านนะครับ สิบสอง นิ้วนะครับ แน่นๆ อิ่มๆ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ